วันนี้จะมาทำความรู้จักกับเกิร์ลกรุ๊ปสาวที่ได้ชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งของค่าย SM ในเวลานี้มีสมาชิกอยู่ 5 คน พวกเธอเป็นใครมาจากไหน และอะไรที่ทำให้พวกเธอก้าวขึ้นมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งของค่าย SM เรามาตามชมกันครับ actART ตามเก็บ EP ที่ 6 Red Velvet ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ actART ตามเก็บอีกเช่นเคยครับผมพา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 มก็วันนี้จะมาตามเก็บสาวๆจากค่าย SM Entertainment นะฮะ ซึ่งมีชื่อวงว่า Red Velvet หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปทำความรู้จักกับสาวๆ Gen 3 นั่นก็คือวงที่มีชื่อว่าวง Twice เพลงฮิตเยอะมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวงฮะที่เพลงฮิตเยอะมากๆ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ Red Velvet ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสาวๆ ทั้ง 5 คนกันเลยดีกว่าว่า พวกเธอเป็นใครมาจากไหน แล้วก็มีเสน่ห์กันที่ตรงไหน ตำแหน่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาตามชมตามเก็บกันเลยนะครับ EP นี้ Red Velvet ครับผม Red Velvet เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ สังกัด SM Entertainment นะฮะ หลายวงครับที่ดังๆจากค่าย SM เป็นค่ายดังค่ายหนึ่งในเกาหลีใต้นะครับ เดบิวต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 1 สิงหาคมปี 2014 นะครับ ด้วยซิงเกิลที่มีชื่อว่า Happiness โดยประกอบด้วยสมาชิกตอนเริ่มต้นเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า Red Velvet ไม่ได้มีสมาชิกครบ 5 คนนะฮะ เปิดตัวเดบิวต์มีสมาชิกแค่ 4 คน และหลังจากนั้นนะครับ เดือนมีนาคมปี 2015 ได้เปิดตัว member อีก 1 คนก็คือน้องเยลิเข้ามาเพิ่มสีสันให้กับวงอีก 1 คนนะฮะ โอเค ก็ประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ผมมาที่คนแรกครับผมไอรีนครับ ไอรีนชื่อจริงชื่อเบจูฮยอนนะครับ เกิดวันที่ 29 มีนาคมปี 1991 นะครับ จังหวัดแทกูประเทศเกาหลีใต้ครับ โดยเธอเข้าร่วมเป็นเด็กฝึกในค่าย SM ตั้งแต่ปี 2009 และเดบิวต์ในฐานะศิลปินของสมาชิก Red Velvet ในปี 2014 โอ้ 4-5 ปีเลยทีเดียวนะครับ โดยตำแหน่งของไอรีนเนี่ยจะมีเป็น leader ก็คือเป็นหัวหน้าวงนะฮะ แล้วก็แรปเปอร์หลักแล้วก็เต้นนำแล้วก็เป็น visual ครับ โอ้โห หน้าตา สวยเอาการนะฮะ ก็เหมาะสมและที่เป็น visual ของวงนะฮะ ต่อไปครับผม คุณซึงกินะครับผมซึนกินะฮะ ชื่อจริงของเธอชื่อคังซึงกินะครับ เกิดวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ปี 1994 นะครับ ที่จังหวัดอันซาน โดยเธอใช้เวลา 7 ปีในการเป็นเด็กฝึกนะครับ ซึ่งนับระยะเวลาเนี่ย เป็นระยะเวลาที่นานที่สุดในบรรดาสมาชิกของ Red Velvet เลยนะฮะ 7 ปีนานมากนะฮะ โดยเธอมีจุดเด่นในการร้องและก็ skill การเต้นที่แข็งแรงนะครับ โอเค โดยตำแหน่งของซึงกิเนี่ยจะเป็น main dance แล้วก็ lead vocal นะฮะ ก็คือ main dance ก็คือเต้นเก่ง แล้วก็ lead vocal ก็คือแบบร้องสนั่นหวั่นไหว เสียงดีฮะ อีกหนึ่งคน ต่อไปคุณเวนดี้ครับผม ชื่อจริงของเธอชื่อซนซึงวันนะฮะ เกิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ปี 1994 นะครับ ที่จังหวัดกรุงโซลนะฮะ ประเทศเกาหลีใต้ โดยเวนดี้เนี่ยได้ใช้ชีวิตในช่วงวัยเด็กในเกาหลีใต้ แล้วก็ไปสหรัฐอเมริกา แล้วก็แคนาดาด้วยนะ อยู่หลายประเทศเหมือนกันนะสำหรับคนนี้น่าจะพูดอังกฤษได้คล่องปือ ก่อนจะเป็นเด็กฝึกเธอได้โพสต์วิดีโอร้องเพลงและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะฮะ หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของค่าย SM Entertainment จนได้กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Red Velvet ในปี 2014 นะครับผม โอ้เวนดี้สวยใสหน้าตาดีครับสำหรับตำแหน่งของคุณเวนดี้เนี่ยอาจจะเป็น main vocal เลยนะครับสำหรับ main vocal ก็ร้องหลักร้องเด่นไปเลยนะครับสำหรับคนต่อไปจอยครับชื่อจริงชื่อปาร์คชูยองนะฮะปาร์คชูยองครับเกิดวันที่ 3 กันยายนปี 1996 นะครับเกิดที่เกาะเชจูนะฮะประเทศเกาหลีใต้ เธอเนี่ยรักในการร้องเพลงแต่วัยเด็กนะฮะเธอประสบความสำเร็จในการออดิชั่นของค่าย SM Entertainment ในปี 2012 นะครับและหลังจากที่ได้ฝึกเป็นเวลา 2 ปีจอยก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิก Red Velvet อีกหนึ่งคนนะครับไม่ธรรมดาครับน้องจอยของเรานี่เองนะฮะต่อไปครับผมเยลิครับผมชื่อจริงของเธอชื่อคิมเยลิมนะฮะอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นเยลิให้เรียกง่ายๆอะไรอย่างนี้ครับเกิดวันที่ 5 มีนาคมปี 1999 ครับที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ครับเยลินั่นเป็นมักเน่นะครับก็คือน้องเล็กนะฮะเป็นมักเน่ของวงเธอได้ผ่านการออดิชั่นของค่าย SM Entertainment ในปี 2011 นะครับและได้ฝึกฝนเป็นเวลา 4 ปีด้วยกันโอ้ฝึกนานอยู่นะครับหลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าร่วมกับวง Red Velvet ในเดือนมีนาคมปี 2015 นะครับผมเรามาเริ่มกันที่เพลงแรกเลยดีกว่าโดยที่เพลงแรกเนี่ยผมเลือกมาเป็นเพลงRed Flower นะฮะเพลงนี้ไม่ได้เพลงเดบิวต์นะครับไม่ใช่เพลงเดบิวต์แต่เป็นเพลงที่ผมเนี่ยอาจจะเป็นเพลงแรกแรกเลยที่รู้จักเพราะว่าได้ดูจากคลิปของน้องลิซ่าได้เต้นไว้เป็นรายการวาไรตี้รายการหนึ่งนะฮะที่เกาหลีเป็นเพลงที่เขาแบบดูเหมือนนั่งดูสักแป๊บหนึ่งอะแล้วก็อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาเต้นโดยแบบอาจจะดูแค่รอบเดียวเก่งมากๆเลยความจำลิซ่าคือดีมากๆ
자,
이 레드벨벳의 빨간 맛 진짜 어려운 곡인데.
소름 소름. 이거였나? 이거였나?
ก็นั่นทำให้ผมรู้จักเพลงนี้ไปในปริยายฮะก็เพลงแรกเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับสำหรับ 5 สาว Red Velvet ของเรา โอเค เบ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  โอ้คนนี้สวยจัง กัดปาก น่ารักอ่ะ คนไหนเวนดี้อ่ะ คนนี้เยลลี่หรือเปล่า โอ้ยสวยทุกคนเลยทุกคน เวนดี้เนี่ยคนเนี้ยใช่ไหม โอ้ผมจำใครไม่ได้โทษทีนะครับผมยังจำใครไม่ได้โทษทีนะ นี่ท่าเต้นที่ลิซ่าเต้น เบ้ เบ้เบ้เบ้ เพลงสนุกเยอะมากเลยอ่ะ คนนี้น่ารักจัง พยายามจะหาคนที่เข้าตาผมอยู่ ซึ่งเหมือนจะเจอแล้วด้วยนะ อุ้ยหน้ามา คนนี้น่ารักผมชอบคนนี้ ปักเมนก่อนปักเมน โอ้โห เออ คุ้ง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  คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ น่ารัก วู้ฮู้ วู้ฮู้ จบไปแล้วครับสำหรับเพลงแรกโอ้ยน่ารัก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 เป็นเพลงที่สนุกสนานแล้วก็ท่าเต้นง่ายๆน่ารักน่ารักนะครับสำหรับ เพลงที่มีชื่อว่า Red Flower นะฮะเพลงที่ฟังแล้วสนุกอ่ะแบบ ชอบเลยฟังครั้งแรกก็คือติดหูเลยอ่ะไม่ต้องมานั่งฟังนั่ง ประมวลอะไรติดหูเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่รับชมรับฟังนะฮะสำหรับเพลงแรกของ Red Velvet โอเคเรามาต่อกันด้วยเพลงต่อไปกันเลยทุกคนเพลงต่อไปที่ผมเลือกมานะฮะจะเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมที่เยอะที่สุดในบรรดาเพลงที่ Red Velvet ปล่อยมาแล้วก็เป็นเพลงที่ผมได้ฟังก่อนที่จะรู้จักวงอีกเช่นเคยนะครับเพลงนี้ซึ่งพอได้ฟังก็ชอบเลยครับเพลง Psycho ฟังครั้งแรกก็คือแบบติดหูเลยที่จะมีเสียงที่มันสูงจนเราแทบจะร้องตามกันไม่ได้อะทุกคนมันทำให้เพลงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มันทำให้ติดหูได้ง่ายมากๆเลยสำหรับเพลงนี้ไม่รอช้า เราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนสำหรับเพลง Psycho โอเคเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าทุกคน เพลง Psycho 1 2 3 ไป
널 어쩌면 좋을까 이런 맘은 또 처음이라 Up and down이 좀 심해 조절이 자꾸 잘 안
หลายสไตล์หลายแนวได้หมดวงนี้
느낌 우리 진짜 편하게 그냥 내가 너무 좋아해 넌 그걸 너무 잘 알고 날 착각해
มุมดีมาก
나도 마찬가지인
สีสวยอะ MV นี้สีสวย
우린 참 별나고 이상한 사이야
ว้าว
서로를 부서지게
สวัสดีค่ะ
그리고 또 변화
เขาเรียก head tone หรือเปล่า head tone แบบดีมากเลยอะ
우릴 보고 말해 자꾸 자꾸 다시 안 볼 듯 싸우다가도 붙어다니니 말야 이해가 안 간대 웃기지도 않대
ไซโก้ โอ้ท่าเต้นเท่ ไม่เคยดู MV ไม่เคยรู้ท่าเต้นกันเลยฟังแต่เพลง
슬퍼져 기운도 막 없어요 없어요 둘이 잘 만났대 Be okay Hey trouble 경고 따윈 없이 오 I'm original visual 우린 원래 이랬어 yeah. 흥미로운 It's hot, let me just hop. 어떻게 널 다루고 어쩔 줄을 몰라 너를 달래고
ขยี้ตาก่อน โอ้
가끔 내게 미소 짓는 널 어떻 게 놓겠어
อุ้ย อุ้ย เครื่องเย็บผ้าตาม
우린 아름답고 참 슬퍼서요
วู้ยังไงท่อนนี้ก็ดีที่สุดแล้วอะ ของเพลงอะ
그리고 꼭 껴안아 You got me feeling
ไซโกไซโก
자꾸 자꾸 다시 안 볼 듯 싸우다가도 붙어 다니니 말야 이해가 안 간대 웃기지도 않대 맞아 psycho psycho 서로 좋아 좀 더 바보 바보 너 없인 어지럽고 슬퍼져 기운도 막 없어요
ว้าวผีเสื้อโบยบิน
Hey now be okay 그렇게 우리답게
ชื่นชมโปรดิวเซอร์เกาหลีนะเขาคิดเมโลดี้ใหม่ๆออกมาได้แบบเก่งอ่ะ เก่งมากเลย เปลี่ยนท่าเต้นด้วยท่อนนี้ โอ้ ยังจำชื่อไม่ได้เลยฉัน It's alright It's alright It's alright โอ้ดีมากครับดีมากเพลงนี้ สุดยอดเลยชอบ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 มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าเพลงนี้นะฮะปล่อยมานานแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้ก็มาตามเก็บให้ฟังเป็นเพลงที่ ดังมากๆนะช่วงนั้นที่จำได้ก็คือผมนี่ฟังทุกวันอ่ะคนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่ผมฟังแบบฟังบ่อยมากอะซึ่งสองเพลงมาคนละแนวเลยทุกคนสังเกตไหมมันเท่นะดังได้ทุกแนวไม่จำกัดว่าจะเป็นแนวแบบป๊อปไม่จำกัดต้องเป็นแนวฮิปฮอปไม่จำกัดต้องเป็นแนว EDM คือฉันได้หมดฉันยังไงอะมาเอาอะไรมาให้ฉันร้องฉันทำได้หมดแล้วให้ทำให้มันดีได้ด้วยอะไรเงี้ยเก่งเก่งมากครับสำหรับ Red Velvet ต่อไปที่เลือกมาเป็นเพลงที่น่าจะล่าสุดหรือไม่ก็อาจจะใหม่ใหม่สุดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นเพลงที่ comeback ในรอบปีเลยหรือเปล่าเพลงนี้ปล่อยมาวันที่ 21 มีนาคมก็ประมาณ เดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้วนะฮะซึ่ง ผมเนี่ยจะว่าเคยฟังก็ไม่เคยไม่คุ้นหูดีกว่าอาจจะมีผ่านมาบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบนั่งฟังจริงๆจังๆอะไรเงี้ย MV ก็ไม่เคยดูสำหรับเพลงนี้นะฮะเพลงใหม่ที่เขาปล่อยมาโอเคงั้นเรามาฟังกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นแนวไหนอาจจะเป็นแนวที่เรา ไม่คุ้นเคยอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับMV นี้โอเคงั้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าทุกคนโอเค go เหมือนภาพวาด เป็น feel แบบภาพวาดอะไรเงี้ย โอ้โห แนวไหนอีกเนี่ยโอ้ยเครื่องสายมาเต็ม เก่งจริงว่ะ ทำได้หลายแนวมากเลยอะเก่งเก่งเก่ง
무도회를 뒤집어 작은 소란을 또 일으켜 This is gonna be a crazy night. 등장부터 인사까지 파격적이게 우리 살짝 놀아볼까 솔직하게 baby.
เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ร้องยากเหมือนกันนะ แต่จะเป็นเพลงเบาๆสบายๆแต่ไม่นะ โอ้ โหนึกว่าจะแรปมาแล้ว เอาแรปนี่หว่า จำได้เลยคนที่มี ที่รางวัลตรงเนี้ย ดีว่ะ โอ้โห close up เออพอฟังไปฟังมามันเริ่มคุ้นหูแล้วอาจจะเคยฟังมาบ้างแล้วล่ะ สวย อยากกินสตรอเบอรี่เลยค่ะ โอ้คนนี้สวยจัง คนนี้สวยหลายรอบแล้วนะ พูดหลายรอบแล้วนะ <laughs> แต่ยังจำไม่ได้นะครับผมขอโทษด้วยนะทุกคน ใช่ไหม เพิ่มบีทเพิ่มคีย์ไปดีเนาะ โอ้ Feel My Rhythm นะฮะผม ถ้าเพลงนี้ โอ้ ทำไปทำมานี่ชอบเพลงนี้มากที่สุดเลยนะ <laughs> เป็นเพลงแบบเหมือนจะ นิ่มๆ แต่ก็ดูมีอะไร เหมือนจะแบบไม่ติดหู เมื่อกี้แบตหมดไปแล้วหนึ่งรอบ <laughs> ขอโทษครับ โอเคมาต่อกันเลยดีกว่า ก็จบไปแล้วสำหรับ Feel My Rhythm นะฮะ ก็เป็นเพลง น่ารักน่ารัก ผมชอบนะ ผมชอบมากๆเลย ผมชอบมากกว่าสองเพลงแรกด้วยซ้ำนะ พอพูดไปเนี่ย มันเป็นเพลงที่แบบเพลงง่ายๆ ฟังเหมือนแบบชิลๆ แต่ก็มีอะไรให้เราแบบในเพลงเยอะแยะมากมายสำหรับ Feel My Rhythm นะ เมโลดี้ ผมชอบเมโลดี้ในเพลงนี้มากเลย เมโลดี้โดนใจผมก็ยัง respect พวกโปรดิวเซอร์พวกวงการเคป๊อปเขาแข่งขันกันสูงมากๆเลย คอยหาเมโลดี้นู้นเมโลดี้นี้ทำนองนู้นทำนองนี้ดนตรีนู้นดนตรีนี้มาใส่ให้แบบ ดันผลักดันให้วงการมันไปข้างหน้าได้แบบสุดยอดอ่ะผมนับถือเลยวงการเคป๊อปบ้านเขาเลยว่าเป็นวงการที่แข่งขันกันสูงมากสูงแบบเป็นเหมือนลีกหนึ่งเลยอ่ะแบบแข่งขันกันตลอดเวลาชอบครับชอบมากเลย ที่ตัดสินใจมาติดตามวงการนี้ก็เพราะแบบนี้แหละเขาแข่งขันกันสูงแล้วก็มีอะไรให้เราติดตามเรื่อยๆนะฮะสำหรับ วงการ K-POP โอเค วันนี้ก็เก็บตกกันไป3เพลงเนาะก็มีเพลงแรกที่เป็นเพลงสนุกสนาน แล้วก็มีเพลงไซโก้เป็นเพลงแบบเท่ๆ swag อีกหนึ่งเพลง แล้วก็มีเพลงนี้เป็นเพลงหวานๆน่ารักน่ารัก ซึ่ง 3 แนว 3 สไตล์ไม่เหมือนกันเลย ผมชอบตรงนี้มากก็คือแบบเขาทำเพลงได้แบบหลากหลาย ให้คนได้ติดตามได้รับฟังกันแบบถูกอกถูกใจได้ทุกแนว ผมชอบตรงนี้มากๆสำหรับการทำเพลงของวงนี้นะฮะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ฝากคลิปที่เหลือด้วยนะครับ ที่ผมลงไว้เก่าๆด้วยแล้วกันไปตามดูตามชมกันได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันวงหน้านะ EP 8 จะเป็นวงอะไรก็เดี๋ยวมาตามดูกันนะ บ๊ายบายครับผม